รัฐบาลประชุมสมช.สั่งให้ดำเนินคดีฮุนเซนอาชญากรสงครามให้ดำเนินคดีในประเทศไทยทั้งความผิดทางอาญาและเรียกร้องทางแพ่งความสัมพันธ์มันขาดสะบั้นอย่างเด็ดขาดแล้วคุยไม่รู้เรื่องคุยกันมา50 ปีแล้วตอนนี้รัฐบาลไทยต้องยื่นข้อเสนอหนักๆไปเลยนะครับ ว่าไทยจะยึดมั่นแผนที่1:50,000 เท่านั้นผืนแผ่นดินไทยที่ถูกเขมรแอบมาครอบครองมาสร้างบ้านสร้างเรือนคุณต้องถอยกลับไป ถ้าไม่อย่างนั้นก็รบกันเพราะความสัมพันธ์มันขาดสะบั้นกัน ไม่เผาผีกันแล้วผู้ภาษาชาวบ้านไม่เผาผีกันแล้วนะครับ ขอบคุณแม่ทัพภาค 2นะ น้องตัดสินใจได้เด็ดขาด รถแมคโครรถแทรกเตอร์หรือแม่นไปเลยบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งซากปรักหักพังที่เขมรมันเข้ามารุกล้ำแผ่นดินไทยตรงช่องอานม้าหรือจะจุดอื่นๆก็ช่าง กวาดให้เรียบ กวาดให้เรียบ ลื้อไปเลยครับ ลื้อไปเลย มึงข้องใจก็มายิงกัน นะครับมึงข้องใจก็เปิดศึกมายิงกันนะครับ จะไปจุดไฟเผาเลยก็ไม่ดีเดี๋ยวจะเป็นภาพข่าวไปอีกหาว่าเราเอาไฟไปเผาบ้านชาวบ้านแต่ใช้ลื้อครับ ลื้อแล้วเศษไม้เศษหักเศษปูนเศษอะไรเอาไม้โคจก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 เข้าแล้วดันแม่นไปกองนะครับเอาดินกลบให้เป็นพื้นดินราบๆเลยนะครับให้เป็นพื้นดินราบๆไปเลยนะครับ แจ้งความแบบรัฐบาลประชุมสมช.นะครับว่าไอ้พวกเนี้ยบุกรุกอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ติดคุกทั้งนั้นนะบุกรุกยึดถือครอบครองให้เจ้าหน้าที่อุทยานก็ได้ไปแจ้ง เอาคดีอาญามัดคอมันเข้าไว้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องระหว่างประเทศว่ามันบุกรุกอธิปไตยของไทยก็ผ่านการเจรจากันมันก็ว่าเขตมัน นะฮะ แต่ว่า เอาง่ายๆประทานโทษนะครับให้เจ้าหน้าที่อุทยานภูจองนายอยเนี่ยไปแจ้งพนักงานสอบสวนแจ้งตำรวจแล้วครับ รับคดีอาญาสืบสวนหาตัวผู้กระทำความผิดชาวบ้านทุกคนเนี่ย คนไทยไปหาเห็ดยังโดนจับไปหาหน่อไม้ยังโดนจับเลย ท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยก็ได้แสดงบทบาทแหละนะฮะ มันจะหาตัวไม่รู้ว่าเป็นบ้านใครเดี๋ยวมันก็เช็คได้อยู่แล้ว อย่างน้อยออกหมายจับเขาไว้ ออกหมายจับเขาไว้แล้วไอ้พวกที่เข้ามาบุกรุกตรงนี้ถ้าเข้ามาในประเทศไทยเจ็บไข้ได้ป่วยมารักษาจับดำเนินคดีขังคุกหมดนะครับ เหมือนกับพวกมาลักลอบตัดไม้พยุง กรมอุทยานแห่งชาติจับดำเนินคดีติดคุกติดตารางกันไป เยอะแล้วนะครับ แม่ทัพภาค 2ทำต่อไปครับ ท่านเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะ แต่ว่าที่แน่นอนเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยตั้ง แม่ทัพภาคที่2เนี่ยพลโทบุญสินเนี่ยเป็น เป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกอยู่แล้วนะครับท่านเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนรักกัน มันก็จะได้ประสานได้ทั้งทัพภาค1ทัพภาค2ทัพภาค3ทัพภาค4นะฮะช่วยกันทำงานครับช่วยกันทำงานนะครับ ส่วนการขอพระราชทานยศ พลเอกนะผมคิดว่าท่านผบ.ทบ.ท่านปูคงจะเสนอนะครับคุณงามความดีนะฮะเห็นว่าทำเรื่องเสนอนะครับวีรกรรมในการปะทะครั้งนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่ามีแผ่นดินไหวนะครับเพิ่งจะมาเห็นภาพข่าวว่าอ้าว ข้าราชการกระทรวงแรงงาน มันมีแผ่นดินไหวในพม่าครับใครที่ไม่ได้ดูข่าว พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ได้ดูข่าวไม่มีทีวีมันมีแผ่นดินไหวในพม่าครับห่างอำเภอแม่สอดไปประมาณสัก200กิโลนะครับ แต่มันเสือกไหวมาที่นี่ ตึกมาสั่นโยกที่กระทรวงแรงงาน ตึกมาสั่นโยกที่กระทรวงแรงงานนะครับ จนข้าราชการและคนที่ทำงานอยู่เนี่ยตกใจ ต้องอพยพกันลงมาวุ่นวายเลย ท่านจะสังเกตนะครับจะมีแผ่นดินไหวเนี่ย7 ลิตร8 ลิตรอะไรก็ช่าง ตึกที่จะพังเนี่ยถ้าใครอยู่คอนโดใครอยู่ตึกของเอกชนใครอยู่โรงแรมของที่เอกชนสร้างไม่ใช่ของทางราชการนะครับ ท่านก็สบายใจได้นะครับ เพราะว่าการก่อสร้างของเอกชน มันจะ ไม่มีการทุจริต เหล็กก็เต็มสเปค เจ้าของเขาจะมาตรวจดูเองนะครับว่าเหล็กดีไหม เหล็กปลอมหรือเปล่า การผสมปูนโครงสร้างอะไรนี่นะครับเอกชนเขาใช้เงินลงทุนเขาก็จะดูรัดกุมนะครับ แต่ใครที่ทำงานอยู่ในสถานที่ราชการ <laughs> มันโกงกันครับ มีค่าคอมมิชชั่นนะครับตัดกันไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้นะครับ เหมือนตึกสตง.ที่ถล่ม เพราะนั้น ชาวบ้านอย่าไปตกใจครับ อย่าไปตกใจ ตึกของเอกชนจะไม่ถล่มหรอกครับ ตึกที่จะถล่มเป็นตึกของทางราชการทั้งนั้นนะครับ การก่อสร้างมันจะมีการ กินกันนะฮะกินหัวคิวกันนะครับกินกันนะครับกินกัน ดูตัวอย่างตึกสตง.นะครับวันนี้ผมก็คิดว่ากระทรวงแรงงาน สวยอีกแล้วนะครับถ้าเกิดถล่มเข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ยนะฮะ ต้องหูไวตาไวด้วยนะ ไม่รู้การแจ้งเตือนมันยังไงไม่รู้นะครับ การแจ้งเตือนมันก็จะช้านะครับกระทรวงดี <laughs> กระทรวงการแจ้งเตือนตายก่อนแล้วครับตุยไปก่อนแล้วครับมาเนี่ยนะครับมันแจ้งเตือนไม่ทันแล้วครับระบบบ้านเรามันยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ที่จริงมันต้องแจ้งเตือนผมด้วยนะผมก็อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะ ไอ้ใครบอกว่าผลการประเมิน ความโปร่งใส ของ การปฏิบัติราชการสตง.ได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย ผมก็ไม่รู้เขาประเมินยังไงนะ ผมไม่ค่อยเชื่อพวกหลักเกณฑ์การประเมินแล้วครับ นะครับ ไม่เชื่อนะครับ อดีตผู้ว่าสตง.ยังติดคุกเลย นะครับอดีตผู้ว่าสตง.ยังติดคุกเลย นะครับ ท่านดูข่าวอดีตผู้ว่าสตง.ติดคุก นะครับ แต่ว่าสตง.มันมีหน้าที่ไปตรวจจับผิดคนอื่นไปจับผิดคนอื่นนะครับเขาให้หน้าที่และอำนาจในการไปตรวจจับผิดคนอื่นนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ <laughs> ก็เคยประเมินได้เป็นอันดับสองนะ <laughs> เป็นอันดับสองนะครับผมก็เลยไม่ค่อยเชื่อนะครับมาเนี่ยไม่ใช่ว่าผม ประเมินไม่เป็น ไม่ใช่ว่าผมทำวิจัยไม่เป็นนะครับผมทำวิจัยเป็นตั้งแต่ สมัยเรียนปริญญาโทที่มหิดลเนี่ยฮะ นะครับ ทำวิจัยนะครับตอนนั้นทำวิจัย โอ้โหเมื่อก่อนมันไม่มีคอมพิวเตอร์ครับต้องเอา ไปเจาะ เอาข้อมูลไปเจาะที่ไอทีนะครับแถวรังสิตนะฮะมันยังไม่มีคอมพิวเตอร์ครับ ทำวิจัยสนาม นะ ผมไม่ค่อยเชื่อหรอกครับแบบการประเมินเนี่ยนะครับมันโกหกได้ มันวิ่งเต้นได้นะครับเหมือนทำโพลเหมือนกัน ลักษณะเดียวกับทำโพลเนี่ยฮะ ข้อมูลถ้าข้อมูลทำตรงๆจริงๆมันก็จะได้ ผลออกมาเป็นที่น่าเชื่อถือนะครับ บางโพลมันก็จะเป็นโพลเอาตังค์อ่ะเขาให้ตังค์มาก็ ออกมาเชียร์คนให้ตังค์นะครับ ผมก็อยากให้จบครับปัญหาไทยกับ กัมพูชาเนี่ยนะครับ ก็อยากให้จบอยากให้จบนะครับอยากให้ เจรจากันหรือจะรบกันก็ฟาดกันให้ คลางเอ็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 งไปเลยนะครับ ผมประเมินสถานการณ์อย่างนี้นะครับ พี่น้องประชาชนครับผมประเมินว่า ปกติผมจะไม่พูดเรื่องการเมือง นะครับ ฮุนเซนเนี่ย กับฮุนมาเน็ตเนี่ยมันรอ ก่อนรอสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมืองในประเทศไทย มันรอวันที่29มันรอวันที่29ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยออกมาอย่างไรนะครับเหตุการณ์ถ้าท่านนายกแพทองธาร กลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อได้ ไอ้ฮุนเซนมันก็จะตั้งหลักใหม่ กูจะเอาอย่างไงวะ จะคุยยังไงวะ นะครับ มันก็ต้องตั้งหลักเจรจากับเรานะครับตั้งหลักเจรจากับเราใหม่ นะครับ หรืออาจจะ มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเอา ถ้าเกิดสมมติท่านนายกโดนศาล บอกว่า ไปไม่ได้ นะครับ มันก็จะดูว่าใครมามีอำนาจแล้วมันก็จะตั้งหลักเจรจากับเราใหม่ นะครับเพราะว่าสภาพของฮุนเซนจริงๆ เขาไม่มีอะไรที่จะมาต่อรองเราได้เลยนอกจากมาขอความกรุณาเรา ศักยภาพ การรบ อำนาจทางทหารอาวุธยุทโธภัณฑ์เขาเป็นรองเราหลายขุมครับ เปรียบเหมือนกับเด็กวัยรุ่นเกเร มาต่อยกับนักมวยอาชีพเขาไม่มีทางสู้เราได้เลยครับ นะครับ ขนาดประเทศก็เล็กกว่า นะครับ สอง กำลังทหารก็น้อยกว่าอาวุธยุทโธภัณฑ์ก็แพ้เรานะครับ มีแต่จะมาขอร้องเรานะครับแต่ว่าคนแก่ นักรบเก่า อย่างฮุนเซนเนี่ยมันจะทิฐิมานะสูงนะครับ มันจะทิฐิมานะสูง มันจะไม่ค่อยยอมคนง่ายๆนะครับตายเป็นตายลักษณะตายเป็นตายนะครับคนอย่างฮุนเซนนะครับ ก็ต้องรอ ตอนนี้สถานการณ์เราไม่ต้องไปสนใจเรื่องการเมืองแล้วครับ ท่านนายกจะได้อยู่ หรือว่าอาจจะมีการ เลือก ท่านนายกคนใหม่หรือจะเกิดเหตุการณ์บ้านเมืองอะไรยังไงก็ช่าง ผมพูดในฐานะผมเป็นชาวบ้านเราก็ยังต้องทำมาหากินอยู่นั่น นะครับเรายังต้องทำมาหากินอยู่นั่นแหละครับเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องซื้อยากินเองนะครับไปโรงพยาบาลก็รอคิวนาน นะครับเบิกได้บ้างเบิกไม่ได้ชาวบ้านเบิกไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราดีขึ้น พูดถึงพี่น้องบริเวณแนวชายแดนดีกว่าว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่เนี่ยผมมองว่าเราจะปลอดภัยไปถึงวันที่ 29 หลังวันที่ 29 ก็ดูสถานการณ์บ้านเมืองดูศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่าเป็นอย่างไรนะครับ ฮุนเซนยังไม่กล้าโจมตีเราครับเพราะว่า มันย่อยยับไปเที่ยวที่แล้วเนี่ย มันรู้ว่า เที่ยวใหม่จะหนักกว่านั้นเที่ยวใหม่จะหนักกว่านั้นนะครับเที่ยวใหม่จะหนักกว่านั้นนะครับ ที่บางท่านวิเคราะห์ว่า มัน รอให้ท่านแม่ทัพภาคสองเกษียณ นะฮะ ผมว่า อันนั้นก็อาจจะมี สาเหตุบ้างส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า ทหารเนี่ยเขาทำงานเป็นระบบ คนที่เป็นรองแม่ทัพเขาก็จะขึ้นมาทำหน้าที่แทน นะครับและแนวทางอาจจะดุดันกว่าเก่า ก็ได้นะครับ <laughs> อาจจะดุดันกว่าเก่าก็ได้ นะฮะ ถ้าใครมาเป็นแม่ทัพภาคที่สองแล้วทำศักยภาพไม่เท่าแม่ทัพกุ้ง โอ้ยโดนด่าชิบหายเลยชาวบ้านถล่มยับเลยนะครับชาวบ้านถล่มยับเลยเพราะนั้นท่านไม่ต้องห่วงตรงนี้แหละครับฮุนเซน คุณไม่ต้องไปรอตรงนั้นหรอกนะฮะมาเนี่ย ผมว่า คุณน่ะเป็นประเทศเล็กกว่า คุณต้องเป็นฝ่ายเข้ามางอนง้อประเทศไทย นะครับ อย่าเอาทูตเอกอัครราชทูตหลานคุณมานะไอ้นั่นเนี่ย เป็นทูตไม่ได้หรอกอุปนิสัยยังมุทะลุดุดัน นะครับจะส่งตัวแทนตัวกลางมาอะไรมาเจรจากันอะไรกัน สถานการณ์จะได้คลี่คลายประชาชนคุณก็จะได้ ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องเดือดร้อน นะครับ ก็ขอแนะนำอย่างนั้นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง มีท่านถามมาว่าทำไม บิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วโผหลุดออกมาว่า ไม่ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการนะครับ ผมเองเนี่ย รับราชการตำรวจมาจนเกษียณแล้วเนี่ยนะครับ หลักเกณฑ์ของตำรวจ มันหลักเกณฑ์ไม้หลักปักเลน หลักเกณฑ์ ชักกระไดหนี หลักเกณฑ์ถีบหัวเรือหนี นะครับ ผมเองในฐานะที่ได้รับการ แต่งตั้งให้เป็นกรรมการปฏิรูปขบวนการยุติธรรมวงเล็บตำรวจตามรัฐธรรมนูญ 2560 นะครับ สมัยนั้นเรียก 17 อรหันต์ผมเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ เราก็พยายามทำหลักเกณฑ์นี้ขึ้นมานะครับว่าทำยังไงจะให้ตำรวจเนี่ยได้รับความเป็นธรรม พยายามที่จะร่างพระราชบัญญัติตำรวจออกมาเพื่อให้ อิสระจากอำนาจทางการเมืองให้มากที่สุดนะครับ ก็ออกมาเป็นพระราชบัญญัติตำรวจ 2565 ที่บังคับใช้ อยู่ปัจจุบันนะครับและยังมีกฎ การแต่งตั้งคือกฎกตร.เขาจะกำหนดเอากรณีที่ท่านถามมาดีกว่าว่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติทำไมไม่ได้เป็นนะครับ พลตำรวจตรีจรูญเกียรติหรือบิ๊กเต่าเนี่ยเป็นรองผู้บัญชาการ นับถึงวันที่1ตุลา2568จะได้2ปี ครบตามหลักเกณฑ์ตามพรบตำรวจแห่งชาติและกฎกตล.กฎการแต่งตั้งของตำรวจเนี่ยบังคับเขาไว้ว่า2ปีมีสิทธิ์จะเลื่อนขึ้นไปได้ สมัยก่อนเนี่ย6เดือนแม่งก็เลื่อนขึ้นเป็นผู้บัญชาการ นะครับสมัยอะไรอะ สมัยบิ๊กต่อนะครับ สมัยบิ๊กต่อนะครับสมัยบิ๊กต่อสมัยบิ๊กโจ๊กนี่ปีหนึ่งก็ขึ้นเป็นผู้บัญชาการได้นะครับ เขาไม่ให้คนที่ครบหลักเกณฑ์2ปีได้ขึ้น แต่ก็มีคน2ปีได้ขึ้นคือต้องเส้นเทวดาครับ